ผู้ค้ำคูณ ย่อมเทิดทูนแทนค่าที่จากไป กราบนมัสการพระคุณเจ้า ขอคารวะศพของคุณพ่อเซ่งจุติสงขลา ขอกราบสวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะในวันนี้นะคะที่ท่านได้ เดินทางมาเพื่อประกอบพิธีในการบำเพ็ญกุศลศพ ลำดับต่อจากนี้ก็จะได้ขอกราบเรียนเชิญคุณอุดรมนศิริ อดีตเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ให้เกียรติกดสวิตช์ที่หน้าพระรัตนตรัยขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะคุณอุดรมนศิริ อดีตเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดนครศรีธรรมราชไว้ณโอกาสนี้ด้วย และลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญคุณสำราญคุณฤทธิ์นะคะผู้จัดการการไฟฟ้าจังหวัดสตูล ได้ให้เกียรติจุดเทียนที่ตู้พระอภิธรรม ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะ ขอขอบพระคุณนะคะคุณสำราญคุณฤทธิ์นะคะผู้จัดการการไฟฟ้าจังหวัดสตูลไว้ณโอกาสนี้ด้วยและลำดับต่อไป ขอกราบเรียนเชิญคุณประเสริฐจันทรศิริภาคนายกสมาคมฮกเกี้ยนนะคะได้ให้การจุดธูปเทียนนะคะที่หน้าหีบศพขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะ เทียนด้วยนะคะเทียนด้วยค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณคุณประเสริฐจันทรศิริภาคนะคะไว้ณโอกาสนี้ด้วย และลำดับต่อจากนี้ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านได้สงบกายวาจาใจ น้อมบูชาพระรัตนตรัยพร้อมๆกันนะคะ อารังสัมมา สัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองทั้งหลาย ได้ตรัสรู้ถูกถ้วนดีแล้วอีเมหิสกาเล ตังภะคะวันตังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมคือศาสนา อันพระผู้มีพระภาคเจ้าแสดงไว้ดีแล้วอีเมหิสกาเล ตังธัมมังอภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าบูชา ซึ่งพระธรรมเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ หมู่พระสงฆ์ผู้เชื่อฟัง ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้วอิเมหิสกาเรหิทางสังฆังอภิปูชยามิข้าพเจ้าบูชา ซึ่งหมู่พระสงฆ์ข้าเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะเหล่านี้
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา ตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม สัมพุทธัสสะ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมากตเม กุศลายสมิสมัยกามาวจรังกุศลังจิตังโอปานังโหติโสมนัสสหคตัง ปโยตังโอปานามานังวาสาคารามานังวาคันธารามานังวาลสานัง วาโพธาภารามานังวาธามารามานังวายังยังวาปนาลาภะ สมัยเยภาโสโหติอเวเกโกโหติเยวาปนักสมิสมะ อัญเยติอาธิปติจะสมุปานาอโรมิโนทัง อิเมธัมมังกุสลาปัญจขันธาโลปัง เวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขาราขันโทวิญญาณขันโทตาตะกะกะมวล ขันโทยังกินจิรูปังอติตานังกะกะปัจจุปานังอาจารทังวาปะหิ โอลาลิกังวาสุขุมังวาเหนังวาปณิกังวายังทุเลวาสันติ สัพเพคาจังอภิสัญโยหิตวาอภิสังหิปิตวาอายังวน ปัสสันตุ สังฆโหอสังฆโหสังฆิเตนะสังฆิตังอสังฆ นะสังฆิตังสังฆิเตนะสังฆิตังอสังฆิ เตนะสัง สัมปโยโคเวปโยโคสัมปโยเตนะเวปโยตังเว เตนะสัมปโยตังอาสังขาหิตังจะปัญญาติโยทังสัง อายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติโภคลปัญ จิตาวตาโภคลานังโภคลปัญญาติสมัยวิโมโตอาสมัยัง โกปธรรมโมอโกปธรรมโมปริหารธรรมโมอปริหารธรรมโมเจตนัง อนุราคณาภาโคปุถุชโนโคตโพภโยภะระโตภโยภะระ ปาปาคมโนอภาภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปัน ปเลติโตอะระหะอะระหะ ยะปฏิปันโน ภุคโลอุปลาปฏิสัน เสนาติอามันตายโยสาจิกาโทปรมาโทกโตโสโภคโลอุปลัง จิกันสปรมาเทนาตินาเหวังวาตาเพ อาชานาหินิชา จิโภคโลอุปลังปฏิสันติกันสปรมาเทนะเกนวะกะเรวัน สาจิกาโทปรมาโทกโตโสโภคโลอุปลังปฏิสันติกันสปัน เทนาติมิชา เยเจติกุศลธรรมาสัง กุศลโมลาเยวาปนะกุศลโมลาสาเพเจธัมมากุศลาเยเจติกุศลา สาเพเจกุศลโมเลนะเอกโมลาเยวาปนะกุศลโมเลนะเอก สาเพเจธัมมากุศลาเหตุปัจจโยอารัมมณปัน อธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัน อัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจ จานตปัจจโยปัจจจานตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจ วิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจ ญาณปัจจโยมาคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยเวปโย อาทิปัจจโยนาทิปัจจโยเวกตปัจจโยเวกตปัจจโย อานิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิรุชันติเตสังอุปาสโมสุโข
สาธุ